สวัสดีครับผม Bghxst เอ เค บอมบีนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในช่วง Sloppy Content นะ แล้วก็พี่จะมาสอนเออเล่นเกม Heian Heian พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชื่อว่าอ่านว่าอะไรนะครับ ก็เป็นเกมแนว เจ เจ เค ที่ setting อยู่ในช่วง Heian Heian era ในช่วงสุคุนะนะครับแบบช่วงยุคก่อนเลยนะ ก็มาสอนเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งพอเราเข้าเกมไปเนี่ยก็ ก่อนที่เราจะสร้างตัวละครเนี่ย สิ่งที่เราควรรู้เลยนะครับว่าเกมนี้มันมีระบบ clan นะ ซึ่งระบบ clan เนี่ยมันไม่ได้ส่งผลเกี่ยวกับในส่วนของ stat อะไรเลยนะครับ ยกเว้นแค่สีผม แต่มีแค่สอง clan เท่านั้นครับที่มีผลนะ ก็คือ clan ของโกโจแล้วก็มิชิซานินะ คือสอง clan เนี้ยมันจะสามารถเรียนพลังของโกโจได้นะครับ ส่วน clan อื่นๆเนี่ยก็ เรียนไม่ได้นะจะถูกล็อกไว้ แต่ว่าเกมเนี้ยมันเป็น Open Testing เนี่ยเขาก็เปิดโอกาสให้เราสามารถไว้ตัวละครได้เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมบนขวาเนี่ย เราสามารถกดไว้ได้เลย ซึ่งมันก็จะพอเข้าไปมันก็เปลี่ยนเปลี่ยน clan ไปให้เราเลยนะ นะเนี่ยมาละโหลดช้าหน่อย นี่เป็นอินุมากิอะไรแล้วนะครับ ก็วิธี re clan นะครับก็คือไว้ตัวละครไปนะครับ คือถ้าเกิดเรา อยากเล่นโกโจจริงๆก็ไว้ตัวละครให้ได้ clan ของโกโจนะครับ แล้วปั้นตัวใหม่ก็ได้แล้วแต่ นะครับ ซึ่งพอเราเข้าเกมมาแล้วเนี่ย ก็ถ้าเกิดเราคุยกับ เอ็น พี ซี คร่าวๆเนี่ย เอ็น พี ซี ตัวเนี้ยคร่าวๆเนี่ยมันจะแจกคู่มือสอนเล่นมานะครับ นี่เห็นไหม ก็เกี่ยวกับระบบต่างๆนะครับ ก็สามารถดูตรงนี้ในการ เล่นได้เลยนะ ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมที่เน้น parry นะครับ ถ้าเกิดเรากด tab ขึ้นมาเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อ stat นะครับ AGI ก็ช่วยเกี่ยวกับการปีนกำแพง dash แล้วก็เดี๋ยวพี่เพื่อความชัวร์ขออนุญาตเปิดอันนี้อ่านเลย นี่เลย นะครับสำหรับ strength เนี่ย เพิ่ม damage ในส่วนของ Weapon Rate หรือพวกหมัด นะครับ แล้วก็ Strength Skill นะ Agility เนี่ย จะเพิ่มในส่วนของ Agi Damage Agi ในสาย เอ้ย skill damage ของสาย Agi นะครับ พี่ลิ้นผ่านแม่ง กูยังไม่ได้นอน <laughs> แล้วก็ fall damage เอ่อ ป้องกัน fall damage นะ เพราะเกมนี้มันตกจากที่สูงนะแม่งเจ็บมากแค่ตกนิดเดียวก็เจ็บแล้ว นะครับ แล้วก็ อันที่สามนะครับ ค่า Vitality นะครับ จะเพิ่ม ในส่วนของ เอช พี ของเรานะครับ Curse Energy จะเพิ่มในส่วนของหลอด mana ที่เยอะขึ้นนะครับ Curse Output เนี่ยจะเพิ่ม เอ่อ damage ของ Curse Technique นะครับ แล้วก็แต่ว่าข้อเสียของมันคือมันจะเพิ่มในส่วนของการใช้ mana ด้วย นะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็น Weapon Stat นะครับ จะเพิ่ม damage ของ Weapon นะ แล้วก็เพิ่ม skill ของ Weapon ด้วย เพิ่ม damage ของ skill Weapon นะครับ แล้วก็เทคนิค stat นะครับ จะเพิ่มในส่วนของ เอ่อ damage ของ curse technique เรานะครับ ก็ อารมณ์เหมือนถ้าเกิดพี่ใช้พลังโกโจแล้วอัพโกโจแปดสิบเนี่ย มันจะมีช่องเนี้ยขึ้นมานะครับ เป็นแบบว่าโกโจแล้วก็อัพไป นะ มันเอาไว้ปลด skill แล้วก็ เพิ่ม damage ของ skill โกโจนะครับ และนี้ก็เป็นเอ่อ สามสายนะ อาวุธสามสายมีให้เลือกเล่นนะ เอ้ยจริงๆมีสี่สายแหละ คือมีหมัดเปล่า อาวุธมีด แล้วก็อาวุธ medium แล้วก็อาวุธ heavy นะครับ ซึ่ง ไอ้พวกอาวุธเนี่ยมันสามารถ drop ได้ตามกล่องตามบอสอะไรพวกนี้หรือไม่ก็ มันจะมีใบ craft นะครับ ซึ่งก็มาที่ Blacksmith เนี่ย เอ็น พี ซี Blacksmith เนี่ยก็สามารถ craft ของอะไรพวกนี้ได้เห็นไหม แล้วเราต้องหาใบ craft มานะสำหรับพวกเอ่อ item โหดๆอย่างเช่นของ drop บอสมีดโทจิอะไรพวกเนี้ย ก็ต้อง craft กับ Blacksmith นะ ซึ่งก็ drop จากบอสอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ body board เอ้ย bounty board ขออภัยด้วยครับพี่พูดไม่ชัด พี่ยังไม่ได้ เออ คือ bounty board เนี่ยมัน เป็นหนึ่งในการฟาร์มเวลที่ค่อนข้างไวนะครับ เราไม่ สามารถรับเออ ของคนที่ rank ต่ำกว่าเราได้เยอะๆนะครับ ถ้าห่างกับเราไม่มากเนี่ยก็รับได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามีเพื่อนเป็นเกรดหนึ่งอะไรพวกนี้ก็สามารถมารับตรงนี้ แล้วปั๊มนะเป็นวิธีการปั๊มเวลที่ค่อนข้างไวนะ แต่พี่ไม่แน่ใจว่าอันไหนมันไวกว่าระหว่างฟาร์มบอสกับเอ่อ ปั๊ม bounty board นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่พาทัวร์ เอ็น พี ซี แถวๆนี้กัน ใช่แล้วมันจะมี อยู่ไหนเอ่ยมันจะมีแบบช่างตัดผมด้วย อยู่ฝั่งซ้ายหรือเปล่าปกติพี่ไม่ค่อยได้อยู่เมืองนี้สักเท่าไหร่นะครับ ฝั่งนี้มั้ย นี่นี่ช่างตัดผมนะครับ เราสามารถแบบว่า เออใส่ดีแล้วก็เปลี่ยนทรงผมได้นะครับ ไม่ต้องหัวล้านเหมือนพี่นะ ส่วนปุ่มนี้พี่ต้องอธิบายเปล่า ปุ่มเนี่ยก็มีคลิกซ้ายนะครับพี่อธิบาย ว่ามันงงๆอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับปุ่ม คลิกซ้ายเป็นการตีปกตินะครับ W สองครั้งแล้วกดตีเนี่ยจะเป็นการ เอ่อพุ่งตีนะ กด R เป็นคลิกเข้านะครับ เราสามารถกระโดดและคลิกซ้ายเนี่ยเป็นการพุ่งที่แบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเรากดกระโดดค้างไว้แล้วกดคลิกซ้ายจะเป็นการทุบลงแบบนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถ กดตีและคลิกซ้ายนะครับ เอ้ย กดคลิกซ้ายและคลิกขวา หรือกดตีและคลิกขวาเนี่ยเป็นการหลอกตีนะ หรือว่าถ้าเกิดเรากด ตีแล้วก็ใช้ skill เนี่ยมันก็จะเป็นการหลอกตีเหมือนกัน แต่ตัวนี้พี่ไม่มี skill นะ แล้วก็ เราสามารถกด control และคลิก เอ้ย กด control และคลิกซ้าย อันนี้มันจะเป็นแบบว่า แทงหลังนะครับ หรือไม่ก็ control และคลิกคลิกซ้ายแบบนี้มันจะเป็นงัดขึ้นเนี่ย นี่นี่นี่เราสามารถต่อยตัวนี้ได้ นะครับ กด F บล็อกแล้วก็ กด F ตรงจังหวะมันจะเป็น parry นะ เหมือนพวกกูลีอะไรพวกนี้แต่พี่รู้สึกว่าเกมนี้มันจะ parry ช้ากว่านะเห็นการแบบ ตีแบบชักกระตุกไหมมันเนี่ยมันคือการตีของเกมนี้ตอนแรกพี่คิดว่าแม่งเซิร์ฟ lag ไม่ใช่ นะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดเราจะฟาร์มวิลเนี่ยอ๋อใช่พี่ลืมอีกอย่างไอ้เชี่ยกูแม่งจดมาพูดแบบไม่มีสคริปต์แล้วแบบ โอเค อีกอย่างนะครับก็คือเราสามารถกด M ได้นะเพื่ออัพ skill ในส่วนตรงนี้เป็น skill หมดเลยนะครับไม่เกี่ยวกับ stat นะ ซึ่งก็เป็น skill ตามสายของแต่ละ เอ่อ stat ที่เราอัพนะเหมือนอ่ะของพี่ตัวนี้พี่จะอัพ medium นะพี่เล่น medium พี่เล่นอาวุธ medium นะครับก็ สามารถอัพได้ อ๋อมันใช้ยี่สิบอ่ะเจ็ดแม่ <laughs> อย่ารู้ว่ะพี่คิดมันใช้สิบห้าปกติ skill ปกติมันใช้สิบห้านะ อ๋อแล้วก็อีกอย่างนะครับคือ ในส่วนของตัวเนี้ยจะเป็น เอ็น พี ซี ขายของนะครับ เราสามารถขายได้ทุกอย่างนะครับในหัวข้อที่สามนะถ้าเกิดหัวข้อที่สี่เนี่ยมันจะขายทุกอย่างในตัวนะไม่ว่าเป็นของ regen หรือของที่ rare มากๆมันขายทิ้งหมดนะฉะนั้นน้องๆระวังด้วยนะเพราะพี่ก็โดนไปเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็ pickaxe นะครับเพราะเกมนี้มันมีระบบขุดแร่ตัดไม้อะไรด้วยนะครับก็เราสามารถคุยกับตัวเนี้ยแล้วกดหมายเลขสองนะครับแล้วเนี่ยมันจะมี axe กับ pickaxe ไว้อยู่นะครับ แต่จริงๆไม่ตีบอส drop ตีมอน drop ทำ quest drop อะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะ แล้วต่อไป ก็ในส่วนของการฟาร์มวิลนะ ฟาร์มวิลเนี่ยคือเราต้องออกจากในส่วนมุมเมืองนิดนึงนะแต่ว่า พี่เพิ่งนึกได้นะครับว่าเกมนี้มันมีระบบ checkpoint ด้วยนะครับ ซึ่ง checkpoint เนี่ยก็เป็นจุด warp นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราปลด checkpoint เนี่ยมันก็จะให้ในส่วนของ เอ็กซ์ พี แล้วด้วยนะครับจะเป็นหินแบบเนี้ย นะครับเราสามารถไปกด E ได้ นะมันเช่นรูได้ loot zone แล้วมันจะ เอ่อให้เลเวลเรานิดนึงนะครับ อ๋อแล้วก็ปุ่มอีกอย่างที่พี่ ลืมพูดไปนะครับก็คือเราสามารถกด C เนี่ยเพื่อรีเอ่อ mana ของเราได้นะครับ ซึ่งการฟาร์มของเกมนี้เราก็เป็นแนวรับ quest หรือว่าเดินตีมอนปกติก็ได้แล้วแต่นะครับ ซึ่งก็เดินตรงออกจากเมืองหลักมาเลย พอเข้าใน เขตป่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะมี quest เด้งขึ้นมาถ้าเกิดเรากด Tab เนี่ย quest มันอยู่ด้านซ้ายนะครับ เราสามารถเก็บ ของอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะ เอาไว้ craft ของอะไร แล้วก็เกมนี้ของตกด้วยของของตกด้วยนะครับเรียกเป็นอะไรลิ้นพัน นะถ้าตายของตกนี่ไง quest มาแล้วแล้วกดรับใช่ไหมกด accept ปึ๊บนี่ไงมันก็เกิดขึ้นแล้ว นะครับ ก็ตีตีตีอะไรพวกเนี้ย ซึ่งพอผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ย quest ของมันเนี่ย มันจะหายไปนะครับ ซึ่งเราสามารถกด C และ X เพื่อสแกนของรอบๆตัวได้นะ เป็น Cursed Sense นะ คล้ายๆกับเกม Sorcery แต่พี่รู้สึกว่าเกมนี้แม่งดีกว่า Sorcery อีก แต่ว่าระบบ pvp มันไม่ค่อย smooth เท่า Sorcery อะไล่ต่อยแม่งหมด อันนี้ ต่อย ต่อย พี่ว่าทำไมพี่ลืมเปิดเสียงเกม เข้าใจทุกอย่างละ พี่ปิดเสียงไว้หรือเปล่า เนี่ย ตายละ mission mission นะครับ ก็มีของ drop นะ ส่วนพวกของสวมใส่เนี่ย เหมือนตอนนี้เหมือนมันยังไม่ได้เพิ่ม ในส่วนของ stat เลยนะครับ เอาไว้เท่อย่างเดียวนะ น้องๆนะครับ ต่อไปเราก็จะพูดใน เอ้ย พูดถึงในส่วนของการ เรียน curse technique ปลด curse technique ยังไงนะครับ ก็คือเราต้องเป็นเกรดสองใช่ไหมครับ แล้วก็เราก็ไปหา เอ่อ ในส่วนของผู้สอนนะ เพราะเกมนี้ มันไม่ได้เป็นแบบแนวสุ่มพลังอ่ะ มันจะเป็นแบบ การสอนแทนนะครับ มันก็จะให้เราไปทำ quest อะไรพวกเนี้ย เหมือนของพี่เล่นบลัดนะครับ เดี๋ยวพี่สับตัวละครแบบ อันนี้ไงพี่มาละ ครับ เหมือนของพี่เนี่ยเป็นบลัดนะครับกับเอ่อ fighting style ไทจุสุนะ ก็ เป็นเกรดสองก็ไปเรียนนะครับ เดี๋ยวพี่พาไปในส่วนของไทจุสุดีกว่า เพราะว่ารู้สึกว่ามัน เอ่อใกล้สุดแล้ว ส่วนใหญ่คือเราจะปลดในการเรียนอะไรต่างๆเนี่ยคือเกรดสองนะครับ ก็ไปให้ทำ quest ตัวของไทจุสุเนี่ยมันจะ เออแค่มี stat สิบห้า strength สิบห้า agi ก็เรียนได้ละ ง่าย เพราะว่าเดินตรงมาแล้วก็ พุ่งตรงไปนะครับ ซึ่งพี่ไม่แน่ใจว่ามันเรียนได้มากกว่าอันนี้หรือเปล่า เพราะมันจะมี Fighting Style มีอยู่สองแบบนะ เป็นของดาบแล้วก็ ของ ในส่วนของเอ่อหมัดไทจุสุที่พี่ใช้เนี่ย นะ อันนี้ คล้ายๆ ฮาคุดะ rework ของไทโซ ไม่แห้งวนเข้าฮาคุดะอีกแล้วเจ๊ละวะ นะซึ่งก็อยู่ตรงเนี้ยสำหรับใครที่อยากเรียนสายหมัดนะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ย เอ่อ พี่ไม่ได้ยังไม่ได้รู้จุดเรียนทุกจุดนะครับพี่ก็เลยบอก บอกทุกคนยัง ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เหมือน เฮ้ยหรือทางนี้ถูกละ ทางทางนี้ถูกละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขึ้นตรงนี้ไป แล้วก็ เลี้ยวขวา โอเคปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราขึ้นต้นต้นไม้ตรงเนี้ยก็จะเป็นคนสอนมวยเราแล้ว นะครับเป็น fighting style ซึ่งน้องๆจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่บางคนเล่นดาบก็ไม่ต้องเอาก็ได้ไปเล่น เอ่อ fighting style ดาบ แล้วก็คุยกับตัวนี้นะครับแต่เราต้องเป็นเกรดสองนะ คือการเรียนอะไรพวกนี้ก็เป็นเกรดสองหมด นะครับ แล้วก็กดคุยแล้วก็มันจะ teleport ไปที่ ที่ฝึกสอนของมันนะครับคือถ้าเกิดเราชนะมันมันก็ให้เราเรียน skill นะครับแล้วก็ skill ของเราเนี่ยเรียนได้ตาม stat up mastery ของเรานะนี่มาละ นี่นี่นี่ ไม่ใช่ดิกด tab มานะครับเนี่ย ไทจุสุพี่ up ไปแปดสิบนะครับเราก็สามารถเรียนได้ นะครับ แต่ถ้าตอนแรกเนี่ยมันให้เรา spar มันเนี่ยเราก็ต่อยยัดไม่งเดี๋ยวจนกว่ามันจะล้มซึ่ง bot ตรงเนี้ยมันง่ายมากนะไม่ต้องกลัวจะไม่ผ่าน แล้วก็ลองได้เสมอนะครับถ้าเกิดว่า เราแพ้อะไรพวกเนี้ย เนี่ย อืมสุดเท่เป็นไง เป็นโคตรเท่อะไทจุสุ เก็บเสร็จมันก็มันจะได้ เอ็กซ์ พี นิดนึงด้วยนะไอแสงสีฟ้านี่คือ เอ็กซ์ พี แล้วมันก็จะมี skill ให้นะแต่ว่าของพี่รับไปหมดแล้วมันเลยไม่มีนะครับ โอเคครับ ก็มาถึงอย่างสุดท้ายแล้วที่พี่คิดว่าพี่เป็นสิ่งที่จำเป็น ต้องรู้เกี่ยวกับเกมนี้นะครับโดยเกมนี้มันจะแบ่ง map เป็นเอ่อ สาม สามส่วนใหญ่ๆนะจะเป็น map ตรงกลางหรือเป็น map ป่าที่เราอยู่กันตอนแรกใช่ไหมครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งบนเนี่ยเป็น เอ่อทะเลทราย ป่าแบบป่าป่าชื้นมั้งพี่ไม่รู้เรียกเรียกว่ายังไงเป็นป่าชื้นนะเอาแล้วก็บนสุดก็จะเป็นในส่วนของโซนน้ำแข็งถ้าพี่จำ map map ไม่ผิดนะเดี๋ยวพี่แปะรูปให้นะครับแล้วก็เดินตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปทางไหนก็ เดินนะครับซึ่งแต่ละ map พวกนี้มันจะมี debuff ของ map นะครับแล้วก็มันจะมีบอสประจำ map นะครับการที่เราจะเอา debuff นั้นออกได้เราต้องตีบอสนะเหมือนถ้าเกิดน้องๆเนี่ยเข้ามาในโซนหิมะใหม่ๆเนี่ยน้องๆจะแบบว่าติดอาการหนาวสั่นเป็นช่วงๆนะครับซึ่งเราก็จะต้องไป ตีบอสในส่วนของ เอ่อตรงเนี้ยถ้ายังไม่ผิดนะครับ พี่วิ่งไปกัน เนี่ยมันจะมีแบบบอสเกิดอยู่ ตรงนี้มั้งที่ไม่ผิดนะครับมันจะมีบอสเกิดอยู่แถวตรงเนี้ย ซึ่งมันก็จะเป็น บอสประจำ map นะแล้วก็ตีให้มันแบบว่า ตายแล้วเราก็ปลด debuff debuff ก็จะไม่ส่งผลกับเรา อีกต่อไปนะครับเดี๋ยวมันอยู่มาถ้ำเนี้ยไม่ตรงนี้ไม่มีถ้ำ พี่ซุย นะครับแล้วก็บอสเกมเนี้ยหรือมอนเกมเนี้ยแม่งตามสุด map เลยนะครับก็คือ ระหว่างด้วยนะ คือแบบใครทำ damage มันล่าสุดมันก็ตามคนนั้นอ่ะคือมันแบบสามารถแบบห่างจากกลางจากจุด spawn ของมันเนี่ย ได้ไกลมากๆเลยนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดเราฆ่ามันตายเนี่ยบอสก็จะ drop ของตรงที่จุด spawn มันนะ แล้วก็ สำหรับน้องๆเนี่ยที่อยากฟาร์มเร็วเอ้ยฟาร์มเวลไวๆแล้วมีเพื่อนอะไรพวกเนี้ยก็มาช่วยกันตีบอสก็ได้นะบอสก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ ฟาร์มวิวค่อนข้าง ไวมากๆนะครับแต่ดูเหมือนพี่จะลืมพูดบางสิ่งบางอย่างไปก็คือ เอ่อจะมีค่าอีกค่าหนึ่งที่น้องๆควรจะรู้ไว้นะครับก็คือค่า rep นะหรือค่าชื่อเสียงของเราซึ่งได้จากการทำ quest เนี่ยถ้าเรากด quest มาเนี่ยเห็นไหมมันมีค่า rep อยู่ใต้เนี่ยสี่สิบอะไรพวกเนี้ย ซึ่งค่า rep พวกเนี้ยมันเอาไว้ในส่วนของ craft ของนะครับ ซึ่งอ่ะ blacksmith นี่อยู่นี่นี่ นี่เดี๋ยวพี่ให้ดู เราก็สามารถแบบดู craft ของได้เนี่ย เห็นไหมมันต้องการค่าค่า rep ไอ้พวกชุดพวกเนี้ย มันไม่ส่งผลต่อ stat นะครับส่งผลต่อความเท่อย่างเดียวนะครับ พวกอาวุธอะไรพวกเนี้ย ก็ใช้ค่า rep เหมือนกันนะ แต่ เออมันก็มีช่องโหว่อยู่นิดนึงนะครับคือการใช้อาวุธเนี่ยเราต้องการแค่ stat ให้เพียงพอก็พอนะครับ เหมือนแบบเอ่ออันเนี้ยต้องการ medium หกสิบแล้วก็ heavy หกสิบเนี่ยถ้าน้องๆอัพอะไรพวกเนี้ยก็ สามารถใช้ได้เลยนะไม่จำเป็นต้องต้องเก็บค่า rep ให้ถึงนะพี่พี่เริ่มพูดแบบ <laughs> งวงเงียแล้วว่ะพูดเริ่มไม่ช้า ซึ่งเราก็สามารถแบบว่าเอาของให้เพื่อน craft ให้ก็ได้นะถ้าเกิดน้องๆเอ่อมีเพื่อนที่เลเวลสูงๆแล้วมีใบ craft อะไรพวกเนี้ยก็ เอาของให้เขา craft ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิด craft ครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยใบ craft มันหายไปเลยนะ ซึ่งเอ่อ พี่คิดว่าน่าจะเกือบทั้งหมดนะครับส่วนการ re stat เนี่ยจะเป็น item นะครับซึ่ง drop จากกล่องซึ่งมันระดับ regen เลยก็ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดหนึ่ง นี่แหละ นะครับ drop จากกล่องปกติและกล่องบอสนะครับแล้วก็ในเกมนี้มันจะมี เอ็น พี ซี ที่ให้ quest เราด้วยนะครับทั่วทั้ง map น้องๆสามารถแบบว่า เอ่อไปหาได้นะครับ เนี่ย เห็นไหมพี่เจอแล้วก็ เราก็ไปหาของตามที่มันบอกแล้วก็ เออเอามาส่งมาได้นะบาง quest มันก็ให้แค่ เอ็กซ์ พี อะไรพวกนี้อย่างเดียวบาง quest มันก็ให้ในส่วนของอาวุธ นะครับ อะไรพวกเนี้ย เอ่อซึ่งที่พี่ไม่แน่ใจว่าพี่เอ่อพูด อะไรที่ ไม่ครบหรือเปล่าแต่พี่คิดว่าข้อมูลพี่ยังไม่ไม่ครบแน่นอนเพราะพี่เพิ่ง เพิ่งมาเล่นเหมือนกัน <laughs> นะครับแล้วก็เออเอาตอนนี้เอาแค่วิวตันไม่ได้แบบว่าเอาทุกอย่างสุดนะ ก็ น่าจะแค่นี้แหละคลิปนี้ ก็ถ้าใคร สงสัยอะไรก็พิมพ์ ถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะแล้วก็เดี๋ยวพี่จะถ้าเกิดพี่รู้พี่จะตอบนะครับถ้าเกิดพี่ไม่รู้พี่จะเบา <laughs> เดี๋ยวนะแล้วก็พี่ทิ้งจะทิ้งลิงก์วิกิของเกมนี้ทั้งสองอันไว้ให้นะครับแล้วก็ใครอยากรู้ในส่วนของจุดเรียน อะไรพวกนี้จุดเรียนเคิร์ฟเทคนิคเนี่ยก็ เหมือน YouTube ต่างชาติก็ทำจุด ไว้เกือบหมดแล้วนะพี่ ไม่น่าจะทำนะพี่คิดว่า นะครับ หรือหรือทำไม่หรอกเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน <laughs> ดูก่อนว่ายังไง นะครับ พี่กลัวไม่พี่กลัว <laughs> อะไรไม่ครบจริงๆ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับน้องๆ แล้วก็พี่มี Discord เป็นของตัวเองสามารถเข้ากันมาได้นะ แล้วก็เออขอขอบคุณน้องๆทุกคนที่ดูจนจบนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิก ในช่องพี่ด้วยนะครับก็ตอนนี้ผมพี่โค้ดเอบอมบีต้องลาไปก่อนไปละบ๊ายบายจุ๊บๆโอเคดูเหมือนมีอย่างสุดท้ายที่พี่ไม่ได้ บอกไปนะครับ ซึ่ง แต่พี่คิดว่าทุกคนอยากรู้แหละก็คือวิธีการใช้ Black Flash ยังไงใน เกมนี้นะครับเกมนี้คือการจะใช้ Black Flash เนี่ยเราต้อง ทำ damage ให้ถึงนะอ่ะพี่ลองต่อยแล้วเดี๋ยวมันจะมี หน้าจอแดงๆขึ้นมาตรงขอบจอนะ นี่ก็ต่อยทำ damage ให้ถึงไปเรื่อยๆนะ ซึ่งไม่ ไม่รู้เมื่อไหร่จะถึง เนี่ยเห็นไหมมันมีปุ๊บแล้วก็กดใช้ Divergent Fist นะครับ ซึ่งเอ่อ skill ที่ติด Black Flash เนี่ยมีสอง skill นะครับก็คือมี Divergent Fist อันนี้นะครับแล้วก็ มีในส่วนของ Reinforce Kick มีแค่สอง skill นะครับที่สามารถติด Black Flash ได้แล้วก็ไล่ทำ damage เนี่ยจนขึ้นขอบจอสีแดงเนี่ยแล้วก็ กดใช้สอง skill นี้นะครับ ถ้า แล้วแต่นะครับ อันนี้แหละวิธีการใช้ Black Flash ของเกมนี้นะครับ